ผู้มีบุญน่ะฤทธิ์ของผู้มีมีอภิญญาที่สูงส่งอ่ะเขาถึงจะใช้คำสาปได้ วาจาเขาถึงจะศักดิ์สิทธิ์อ่ะก็ใจ คำสาปก็คือวาจาศักดิ์สิทธิ์อ่ะ แต่ตอนนี้มันมันไม่มีคนที่บริสุทธิ์ขนาดนั้น วาจาของเขาเลยไม่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แต่ในอดีตนั่นน่ะพวกนี้มี เห็นไหมในในสิ่งต่างๆเราเห็น ขนาดที่ภูลังกาเนี่ย ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ เขาก็ใจจุดนี้ว่าโหทั้งภูเขาเป็นเกล็ดพญานาคหมดเลยอ่ะ มองเห็นไหมล่ะเราก็ไปยังเออ มองมองเห็นไหม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ภูลังกาเราเคยขึ้นไปใช่ไหมล่ะเออที่พญานาคก็ต้องคำสาปเนี่ยอันนั้นแหละ ที่ แม้แต่เพชรบูรณ์ของเราเองเนี่ยก็ต้องอยู่อ่าคือรู้ไงว่าว่าต้องมาทำอะไร เพราะฉะนั้นวิธีวิธีแก้คำสาปเนี่ยคือทอร์นาโดอย่างเดียว ก็เรียกพายุหมุนนะ ไม่มีตัวตนนะคือมันต้องพลังสูงสุดอ่ะ ในหุ่นยนต์ของเราเพราะฉะนั้นต้องฝึกเพราะนี้ต้องฝึก โดยปกติเราจะเข้าป่าเราเราฝึกพวกนี้มันคืออยู่ส่วนมากในป่า ถ้าอยู่ข้างนอกในโหคนตกใจตายเลย มองออกไหม คือในป่านี่เขานี่อะไรต่างๆนี่คือสิ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บางทีมันมีฤทธิ์มาก เนี่ยตาม ตามภูตามเขาอะไรต่างๆเนี่ยนะมีฤทธิ์มากเพราะฉะนั้นเราต้องต้องใช้พลังของเราให้มากขึ้นนะต้องใช้จิตบ้างนะ ว่างจริงๆนะของเรานี่คือ ที่ว่างนี่หมายถึงว่าที่เราใช้ลมเนี่ย ระบบของลมหายใจเนี่ย มันก็คือ สติปัฏฐานสี่โพชฌงค์เจ็ดนั่นแหละ แต่ที่นี้เรามาเหมือนกับทำอย่างนี้มันมันมองไม่ออกระบบของโพชฌงค์ใช่ป่ะ ไอ้ที่ขับเคลื่อน automatic นี่แหละก็เราเข้าสู่โพชฌงค์ไงที่ ทีนี้มันก็เกิดปิติปัสสัทธิสมาธิก็นั่นคือคลายทุกข์ล่ะ ทุกข์กับความดับทุกข์เท่านั้นพระเจ้าท่านตรัสไม่มีเรื่องอะไร จนกว่าจะตรัสรู้ตรัสรู้คือนิพพาน มองออกไหมล่ะ เห็นทุกข์แล้วดับทุกข์พอสุขดับเนี่ย นั่นแหละถึงจะเป็นอุเบกขา นี่คือระบบของธรรม คือว่าธรรมมา ธรรมโอสถที่พระเจ้าประทานมาให้พวกเราแก้ไขไง กระจายแก้ไขสถานการณ์ของทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่เพราะทุกอย่างมันเป็นอวิชชาที่ครอบงำสัตว์โลกอยู่แล้ว ที่เขาแสวงหาที่เขาบอกวิชานั่นคือมันเป็นอวิชชาของชาวโลก ของของของชาวพุทธของเรา ที่เราหลงว่ากวนเวียนว่ายแล้วนึกว่าของดีที่แท้เราก็ตายจากมันก่อนแล้ว ชีวิตเราดับก่อนมันแต่ไอ้พวกนี้มันยังอยู่อ่ะ สิ่งที่เราทำไปมันไม่ได้เสื่อมสลายเด้ เหมือนเราสร้างบ้านให้บ้านไม่ได้เสื่อมเด้ แต่ตัวเราตายจากมันต่างหากมองออกไหม เข้าใจจุดนี้ไหมล่ะความดีความเลวมันมันเป็นของเราหมดนั่นแหละ สิ่งที่เราสร้างมันก็มันก็ยังคงอยู่ เออมองออกไหมตรงนี้เออเราเพียงแต่ตายจากมันน่ะแต่บาปบุญของเรามันถึงได้ตามเราไปเป็น เป็นผลที่ จะไปในภพชาติหน้า อ่ามันก็ตามเราไปทุกชาตินั่นแหละไอ้บาปบุญที่เราทำ ไอ้แต่วัตถุสิ่งของต่างๆเนี่ย พระเวทมนตาต่างๆไม่ได้ตามไปด้วย มันเป็นของของโลกโลกอยู่อ่ะเข้าใจยัง เออมนตามันก็ไม่ได้ตามเราไปดิแต่แต่กรรมมันตามเราไปอ่ะ เข้าใจว่าสิ่งที่เราทำมันตาม แต่ไอ้สิ่งที่เรานั่นไว้น่ะมันไม่ตาม เข้าใจว่าเราทำไปแล้วผลมันนั่นมันจะส่งผลให้เราในอนาคตหน่อยนะ โอเคนะตัวนี้ สงสัยอะไรอีกไหม ระบบธรรมะทั้งล้วนนะไม่ใช่ว่า